สวัสดีนะครับ Mister Boy The Series นะครับตอน
ครับผม
ตอน Circle of Life วันนี้เรามาที่สถานคุ้มครองสวัสดิภาพเด็กบ้านเอื้ออารี ทีนี้เราจะมานั่งคุยกับท่านรองผู้อำนวยการนะครับของที่นี่นะครับ สวัสดีครับพี่หนึ่งสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่หนึ่งแนะนำตัวให้ผมหน่อย
คุณบอยครับ
แนะนำตัวนิดหนึ่ง
ได้ไหมครับ
ครับผมอ่าชื่อศิโรเมธอัครพงษ์พาณิชย์นะครับผมเป็นรองผู้อำนวยการมูลนิธิ เอช เอช เอ็น เพื่อเด็กไทยครับผม
อ
อ่าครับ
ืม
เอช เอช เอ็น ก็คือย่อ
เอส เอส เอ็น
เอช เอ็น
ครับผมย่อมาจาก Human Help Network Foundation
องค์กรนี้มันก่อตั้งมาตั้งแต่จากต่างประเทศเลยถูกไหมครับ
อ่าใช่ครับจริงๆก็คือต้นกำเนิดเนี่ยอยู่ที่ประเทศเยอรมันเนาะเราก็ก่อตั้งที่ประเทศไทยตั้งแต่ปี สองพันแปด ละตอนนี้เราทำงานเข้าสู่ปีที่ สิบสี่แล้วครับ
ผู้ก่อตั้งนี่คือใครนะครับที่เขาเป็นคนก่อตั้งเลย
ผู้ก่อตั้งก็คือคุณป้าต่อยนะครับเด็กๆเรียกคุณป้าต่อยก็คือคุณรัชดาชมจินดานะครับเป็นผู้ผู้อำนวยการของมูลนิธิครับผมร่วมกับคุณ
อืม อืม
สัมพันธ์อัครพงษ์พาณิชย์ครับผมซึ่งก็เป็นรองประธานมูลนิธิครับ
มาคุ้มครองสวัสดิภาพเด็กความหมายคือ
อืม
ครับผมก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องเรียนว่าเราเป็นสถานคุ้มครองสวัสดิภาพเด็กแห่งแรกนะครับในภาคตะวันออกของประเทศไทยซึ่งเป็นเอกชน
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มตัวสถานคุ้มครองสวัสดิภาพเองเนี่ยก็คือจะต่างจากตัวมูลนิธิต่างๆทั่วไปในเชิงที่ว่าเราดูแลเด็กที่เป็นเหยื่อนะครับ
อือฮึ
ในเหยื่อในประเทศไทยเนี่ยก็จะมีหลายรูปแบบเนาะที่เป็นเหยื่อทารุณกรรมนะครับความรุน
อ่าฮะ ทารุณกรรมคือโดนทุบตีโดนเฆี่ยนตีโดนทำร้าย
อ่าใช่ถูก ถูกต้องครับผม
อืม
ร่างกาย
ใช่เป็น
จากจากพ่อแม่จากพ่อแม่ใช่ไหม
ครับผม
อ่า
ครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นจากคนใกล้ชิดนะครับ
ครับ จากคนใกล้ชิดอืม
ก็คือเป็นคุณพ่อคุณแม่อ่าเป็นพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงหรือว่าเป็นเพื่อนบ้านนะครับผม
อืม
อืม
จะเป็นเหยื่อความรุนแรงทางเพศนะครับผม
อืม
อืม
การแสวงหาผลประโยชน์จากเด็กนะครับผมก็
อ่า
อืม
คือการค้ามนุษย์ด้วย
ครับผม
แสวงหาผลประโยชน์จากเด็กเนี่ยก็อย่างที่คุณพ่อคุณแม่อาจจะพาเด็กไปขายของหรือพาไป
ครับ
อืมฮึ
ขอทานนะครับเด็กก็จะเสียโอกาสที่จะต้องไปเรียนหนังสือค้าประเวณีเด็กก็มีครับการค้า
ไปเรียนรู้อย่างอื่น
อืม
ประเวณีนี้ก็จะเข้าข่ายหนึ่งในการค้ามนุษย์เหมือนกัน
คำนุษย์อ่า
อ
ใช่ครับ
ใช่
ืมแล้วมียังไงครับเด็กเด็กที่อยู่ในโครงการ
มี
ก็ตอนนี้เนี่ยเรามีเด็กอยู่ทั้งหมดแปดสิบคนจริงๆเรารับตั้งแต่ห้าถึงสิบแปดปี
ครับ ครับ
นะครับแต่ว่าจะมีน้องๆบางคนที่อายุเกินสิบแปดปีแล้วยังไม่พร้อมที่จะกลับคืนสู่ครอบครัวนะครับก็
อืม
เราก็ส่งเสียเรียนส่งไปปวสเรียนมหาวิทยาลัยอนุปริญญา
อันนี้เราเรามีการคัดไหมครับว่าคนที่จะเข้ามาได้เนี่ยต้องต้องเป็นแบบไหนยังไงมาก่อน
ในในส่วนของการรับเด็กเข้ามาเนี่ยเราจะต้องทำงานร่วมกับสหวิชาชีพนะครับผมแล้วก็ทำงานกับหน่วยงานภาครัฐตัวมูลนิธิเองเนี่ยอยู่ใต้กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดชลบุรีนะครับผมเราก็พยายามที่จะดูแลน้องๆที่เป็นเหยื่อในในภูมิภาคนี้ให้ครบถ้วนนะครับแต่ว่าในหลายๆครั้งเนี่ยเราก็ต้องรับน้องๆ
อ่าครับ อืม อืม
จากจังหวัดอื่นหรือภูมิภาคอื่นซึ่งมีเคสมาที่บางครั้งเนี่ยก็เกินความสามารถของหน่วยงานอื่นเราก็รับมาเพราะ
อืม
อืม
ว่าหน่วยงานเราเนี่ยจะเด็กจะอยู่ค่อนข้างยาวมาที่เนี่ยเราจะเน้นเรื่องการบำบัดฟื้นฟู
ครับ
นะครับผมแล้วก็ความยั่งยืนของเด็กว่า
อืม
เด็กออกไปเนี่ยจะต้องอ่ายืนบนลำแข้งตัวเองได้ดูแลตัวเองได้เพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวนการตรงนี้จะค่อนข้างยาวเด็กๆจะอยู่กันเหมือนครอบครัวที่เนี่ยเด็กๆจะใช้ชีวิตร่วมกันจะใช้เวลาร่วมกันเหมือนกับเป็นบ้านปกติก็คือตอนวันจันทร์ถึงศุกร์เด็กก็จะไปโรงเรียน
ครับ
เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าถ้าเด็กพร้อมเราก็คืนสู่ครอบครัว ผมอยากถามว่าแล้วครอบครัวเขาจะพร้อมเหรอครับ
เนี่ยครับมันมันมีหลายๆเคสที่จริงๆแล้วเด็กเนี่ยอายุสิบแปดละนะครับก็คือเด็กสามารถ
ครับ
ที่จะตัดสินใจได้ว่าจะกลับคืนสู่ครอบครัวหรือว่าจะยังอยู่ แต่ว่าครอบครัวจริงๆของเด็กเนี่ยบางคนก็สาบสูญหาไม่เจอ
อืม
หรือว่าบางคนก็อยู่ในสภาพที่ไม่พร้อมเช่นอ่ายังประสบปัญหาเรื่องการเงินคุณพ่อคุณแม่ยังติดคุกติดตารางอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กกลุ่มนี้
อือฮึ
โดยมากก็จะมักจะที่จะเลือกว่าขออยู่กับเราต่อซึ่งเมื่อขออยู่กับเราต่อปุ๊บเนี่ย เราก็จะ เลือกในส่วนที่ความเหมาะสมทางด้านการศึกษาให้กับเด็กเราก็ส่งเสียเด็กจนจบมหาวิทยาลัย
จนจบ จริงๆถ้ากลับกลับไปสู่ครอบครัวแล้วก็มีมีไหมครับว่าที่กลับมาอีกกลับเข้ามาอีกรอบหนึ่ง
ไม่ไหวจริง
จากปัญหาเดิมๆที่ยังเกิดขึ้นอยู่
อ๋อ ก็ก็มีบ้างครับก็ในในกรณีที่ว่าน้องๆกลับไปเสร็จปุ๊บเนี่ยทุกๆสามเดือนเนี่ยเราจะต้องมีการประเมินว่าเมื่อกลับคืนสู่ครอบครัวแล้วเนี่ยกระบวนการการใช้ชีวิตของเขาเนี่ยกลับมาสู่ร่องรอยที่ถูกต้องหรือยังสัปดาห์สองสัปดาห์แรกเนี่ยเราต้องทำงานค่อนข้างใกล้ชิดเลยว่าเด็กกลับไปอยู่โอเคไหม
ครับ อืม
ครับ
มีการกระทำผิดซ้ำๆไหมหรือว่าเด็กมียังมีความเสี่ยงสูงอยู่ไหมเมื่อโอเคช่วงแรกพ้นไปแล้วก็มีการตามทุกหนึ่งเดือนสามเดือนหกเดือนปีหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นลูปไปเรื่อยๆว่าโอเคกลับไปไม่มีปัญหาชัวร์นะซึ่ง
อืม
อืม
หลายบางครั้งนะครับต้องต้องเรียนว่าบางครั้งเนี่ย เราก็พบว่าปัญหายังคงเดิมอยู่นะครับแล้วก็เด็กก็ยังคงมีความเสี่ยงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องนำเด็กกลับมาเพื่อคุ้มครองสวัสดิภาพเด็กอีกครั้งหนึ่งถ้ามีปัญหาคุณรู้นะว่าคุณจะต้องติดต่อใครคุณจะต้องทำยังไงแล้วเราก็ยินดีที่จะช่วยตลอดก็
อืม อืม
เรามีชื่อย่อสั้นๆว่าบ้านเอื้ออารีครับผมซึ่งซึ่งเราก็ยังเป็นเหมือนครอบครัวที่สองของเขาว่าถึงแม้ว่าเขาออกจากเราไปแล้วใช่เราก็ยังเป็นพ่อเป็นแม่ที่ยังเป็นห่วงเขาอยู่ดูอยากที่จะ
ครับ อา ครับ ก็ก็ถ้ามีอะไรก็ติดต่อยังกลับมาได้ อืม
พร้อมที่จะ ต้อนรับเขากลับมาเสมอหากเขามีปัญหาครับ เราเลือกที่จะทำสถานที่พักของเด็กเนี่ยเป็นบ้านแต่ละหลังแต่ละหลังก็คือตอนนี้เรามีอยู่สิบหลังด้วยกัน
อา ครับ
อืม
ซึ่งตรงนี้เราอาจจะ ไม่ไม่เหมือนกับทางมูลนิธิอื่นก็ตรงที่ว่าส่วนใหญ่เขาจะเป็นเป็นโรงเรือนใหญ่ๆเพราะว่าด้วยความที่น้องๆที่เนี่ยมีเคสมาบางคนหนักมาก สิ่งที่น้องๆต้องการที่สุดตรงนี้ก็คือความรักและความอบอุ่นจากครอบครัว
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสร้างสภาพแวดล้อมที่ใกล้เคียงกับบ้านของ
อืม
อืม
เด็กปกติที่สุดนะครับแล้วก็ในแต่ละหลังเนี่ยจะรองรับได้เด็ก แปดถึงสิบ คนเท่านั้น
อืม ก็ซึ่งไม่ไม่ไม่แออัดเลย
ซึ่งอ่าใช่ ใช่
อ่าฮะ
อยู่
คุณครูคุณครู
ไม่ไม่เอา
อืม
หนึ่งท่านต่อ แปดถึงสิบ คนซึ่งถือว่าเป็นอัตราส่วนที่น้อยมาก
ทีนี้อะไรคือสิ่งที่ ที่ห่วงและเป็นกังวลที่สุดกับน้องๆครับในนี้บ้าง
อืม
ที่เราห่วงเลยครับ
ที่ห่วงที่สุดจริงๆในนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นความยั่งยืนของการช่วยนะครับสิ่งหนึ่งที่เราเห็นจากประสบการณ์ตรงของเราก็คือว่าในช่วงเวลาที่เราดูแลเด็กมันมีทรัพยากรเยอะมากที่ถูกใช้ไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องเวลาความรู้สึกความพยายามของของของทั้งทีมที่ช่วยกันเนี่ยเมื่อสิบแปดปีปุ๊บเนี่ยแล้วเด็กต้องออกจากศูนย์ไปเนี่ย
ครับ
อือฮึ
เราพบว่ามีเด็กจำนวนไม่น้อยที่ออกไปแล้วไปติดคุกติดตารางไปมีปัญหาชีวิตแล้วก็ล้มเหลวใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรารู้สึกว่าเราเสียดายมากในทรัพยากรสิบแปดปีตรงนี้ที่เราทุ่มเทไปกับคนคนหนึ่ง เราจะทำยังไงให้มันเกิดความยั่งยืนขึ้นที่เนี่ยถ้าไม่พร้อมจริงๆเนี่ยเราจะสนับสนุนต่ออย่างน้อยที่สุดเขาจะต้องมีตั๋ว
ครบประมวล
หรือมีปริญญาหรือมีประกาศนียบัตรอย่างหนึ่งเพื่อให้เขาสามารถไปยืนด้วยลำแข้งตัวเองได้แล้วก็ไม่กลับมาเป็นปัญหาสังคมอีกรอบหนึ่งครับผมทั้งหลายทั้งมวลเนี่ยเราจะเน้นเรื่องการศึกษา
อืม
ซึ่งการศึกษาเนี่ยไม่ใช่หมายถึงว่าเฉพาะในโรงเรียนแต่เป็นการศึกษาแบบองค์รวมก็คือในห้องเรียนด้วยแล้วก็ทักษะชีวิตด้วยแล้วก็
ครับ
อืม
ทักษะเสริม
ทีนี้เนี่ยผมเห็นมีคุณครูคุณครูที่ที่เข้ามาอยู่ตรงเนี้ยครับเรามีวิธีการเลือกยังไงบ้างครับ
ในส่วนของคุณครูพี่เลี้ยงตรงนี้ครับผมจริงๆเราก็ค่อนข้างเปิดกว้างนะครับถ้ามี
อืม
background ทางด้านของสังคมสงเคราะห์มาก็จะยินดีมากเลยเพียงแต่ว่า
อืม
งานนี้เป็นงานที่ต้องใช้ใจการที่มาอยู่ตรงนี้เนี่ยถึงแม้ว่าเราจะเรียกว่าเป็นคุณครูแต่เด็กๆทุกคนจะเรียกว่าเป็นคุณพ่อคุณแม่
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
การที่เป็นคุณพ่อคุณแม่เนี่ยมันเป็นงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงห้ามเจ็บห้ามป่วยห้ามตายไม่มีวันหยุดมันต้องใช้ใจเยอะมากในการที่เราจะ
อืม ใช่
รักและดูแลเด็ก แปดถึงสิบ คนที่เป็นลูกของเราอยู่ในบ้านเดียวกันตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยใจ
อืม
อืม
สำคัญที่สุดเลยครับผมซึ่ง
อืม
ขนลุกเลยครู
แต่ว่าตรงนี้เนี่ยก็จะผ่านกระบวนการการสัมภาษณ์นะครับการตรวจประวัติอาชญากรรมเราก็จะมีตัวนโยบายคุ้มครองสิทธิเด็กอยู่ตรงนี้เนี่ยเราก็จะมีกระบวนการการคัดเลือกที่เข้มข้น
เห็นที่นี่มีครูอาสาด้วยใช่ไหมครับครู
อ่าใช่ครับจริงๆเราจะมีอาสาสมัครมาจากเยอรมันประเทศเยอรมันซึ่งตลอดเวลาเนี่ยก็จะมีปีละสองท่านซึ่งตรงนี้ก็จะเข้ามาช่วยเติมเต็มในเรื่องการฝึกภาษาอังกฤษ
ครับ อืม อืมโอ้
อืม
ครับใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กของเราเนี่ย
ดีเลย
จะเจอฝรั่งจะชอบ <laughs> จะจะเข้าไปคุย
อ่าฮะ อ๋อ
ใช่ครับจะแบบว่าอยากมีปฏิสัมพันธ์ด้วยเพราะว่าเขาอยากลองของวิชาที่เขา
อ่าฮะ
อ่า
ฝึกมา
เหยื่อมาจากหลายหลายๆเหตุการณ์นี้มันมีเหยื่อที่มีเหตุการณ์หนักๆอะไรบ้างครับคุณครูที่โดนที่เด็กถูกโดนกระทำมา
มีน้องมีน้องที่ต้องเจอกับฆาตกรรม ก็คือต่อหน้าต่อตาแต่แต่ต้องเรียนว่าจริงๆแล้วเท่าจากประสบการณ์ของเราเนี่ยความรุนแรงในครอบครัวแล้วก็การล่วงละเมิดทางเพศ
ครับ เป็นอันดับหนึ่ง
จากคนใกล้ตัวใช่ครับเป็นเป็นปัญหาหลักเป็นปัญหาหลัก
อืม การล่วงละเมิดจากคนใกล้ตัวด้วยต้องบอกว่าคนใกล้ตัว
อ่าฮะ
เพราะว่าจริงๆแล้วเวลาที่เราพูดกันถึงเรื่องนี้เรามักจะมีคำพูดที่ว่าเวลาเกิดอะไรขึ้นน่ะให้กลับไปที่บ้านสิไปบอกคุณพ่อคุณแม่ให้เขาช่วย
ครับ ใช่เออ
แต่สำหรับน้องๆบางคนเนี่ยคนใกล้ตัวเป็นคนกระทำเองเป็นสังคมที่ยังมีแบบว่าเอ้ยเรื่องในบ้านเขาอย่าไปยุ่ง
อ่า
อ่าใช่
ซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่สมัยนี้เป็นอะไรที่ยอมรับไม่ได้ครับถ้าเราเห็นว่ามีความรุนแรงในครอบครัวหรือมีการล่วงละเมิดต้องไม่นิ่งเฉยกับตรงนี้เราต้อง
อ่า
อืม
แจ้งทางนักสังคมสงเคราะห์หรือหน่วยงานภาครัฐให้รับทราบเพื่อ ช่วยเหลือเด็กตรงนี้
อืมมีมีไหมครับที่เข้ามาแล้วเนี่ยเด็กยังหวาดกลัวอยู่
ก็ตอนนี้เรามีน้องอยู่หกคนที่ยังต้องทานยาอยู่แต่เขาเจอมาค่อนข้างหนักแล้วเขาก็ยังลืมไม่ได้แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยที่เราเจอมาเนี่ยมันใช้เวลาค่อนข้างหลายปีกว่าที่เขาจะเปิดใจนะครับแล้วก็กว่าที่เขาจะรู้สึกกลับมาเป็นปกติได้
ครับ โควิดที่เกิดขึ้นมาสองสามปีนี้มีผลกระทบอะไรกับที่นี่บ้างไหมครับคุณครู
อ่าก็มีค่อนข้างเยอะมากครับเพราะว่า อันดับแรกเลยเนี่ยเมื่อเราเป็น เอ็น จี โอ ใช่ไหมครับเรารับเงินบริจาคมาเนี่ย
ครับ อ่า
เราเป็นหน่วยงานแรกๆที่โดนตัด
โอ
ใช่ไหมครับเพราะว่าเราก็เข้าใจว่าทางสปอนเซอร์ท่านก็ต้องลดต้นทุนนะครับของการใช้จ่ายเรียกได้ว่าเราก็ต้องพึ่งพาทั้งฟาร์มเกษตรที่เรามีนะครับผมแล้วก็พึ่งพา
้ ครับ
เรียกว่ากินบุญเก่าแหละนะแต่ว่านอกเหนือจากนั้นเนี่ยเราก็ค่อนข้างโชคดีที่ว่าเราสถานที่เราค่อนข้างใหญ่
อ่าอากาศถ่ายเทดีดีมากเลยครับที่นี่
ใช่อากาศถ่ายเทเนี่ยเมื่อแล้วก็ความเสี่ยงในการที่เด็กจะติดกันเนี่ยก็ค่อนข้างน้อย
ครับ
แล้วเราก็มีศูนย์การเรียนซึ่งมีห้องสมุดมีคอมพิวเตอร์ใช่ไหมครับเราก็ยังพอที่จะสามารถ
อืม
ทำให้เด็กยังพอเรียนออนไลน์ได้
อือฮึ
ครับผมตามสภาพก็ถือว่าค่อนข้างโชคดี
อืม
จริงๆแล้วปัญหาสังคมอะครับคือมันจะแก้ไขขับเคลื่อนได้จริงๆอะทุกคนต้องเข้าใจบทบาทในส่วนที่ตัวเองต้องมีนะครับผมเนี่ยเชื่อว่าเวลาที่เราจะแก้ปัญหาอะไรสักอย่างเนี่ย
ครับ อืม ครับ
เรามันจะมีสองสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นก่อนหนึ่งก็คือเราต้องรับให้ได้นะว่ามันมีปัญหาแล้ว ข้อสองก็คือเราต้องรับให้ได้ว่าเราอะมีส่วนร่วมในปัญหานั้นไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยการแก้ปัญหาสังคมเด็กและเยาวชนเนี่ยเราจะหวังให้รัฐบาลแก้จะหวังให้ เอ็น จี โอ แก้จะหวังให้นักสังคมสงเคราะห์แก้เป็นไปไม่ได้
ไม่ได้ ใช่
ครับ
จะทุกคนจะต้องเล่นบทของตัวเองในการที่ช่วยเป็นหูเป็นตาสอดส่องแล้วก็ให้ให้ความรู้กับคนใกล้ตัวเนี่ยในเรื่องสิทธิเด็กว่าเราจะคุ้มครองเด็กลูกหลานของเรายังไงเราจะช่วยคุ้มครองป้องกันเขายังไงเมื่อมีเหตุการณ์ร้ายๆเกิดขึ้นเนี่ย
อืม
หน่วยงานไหนที่เราจะต้องติดต่อเพื่อให้เขามาช่วยเหลือเด็ก
อืม
อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ผมอยากจะฝากไว้ว่า อยากให้ทุกคนตระหนักว่านี่ก็คือลูกหลานของเรา
ก็วันนี้ก็ขอบคุณ คุณครูคุณครูคุณครูหนึ่งบ้างนะครับขอบคุณคุณครูหนึ่งมากเลยครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ